หุ่นปังแบบไม่ต้องอวยค่ะ รูปร่างลิซ่า Blackpink ขึ้นเทรนใน weibo อันดับหนึ่งไปเลยละค่ะ กระแสตอบรับความปังของลิซ่าในฐานะ mentor รายการค้นหาไอดอลจีนอย่าง Youth with You นั้นร้อนแรงเกินต้านมากค่ะ และล่าสุดนะคะก็มีการปล่อยคลิปโชว์สเต็ปแดนซ์ของเธอออกมา ปรากฏว่ายอดวิวเนี่ยพุ่งกระฉูดไปเลยค่ะ ในขณะที่กระแสตอบรับในโซเชียลมีเดียก็ร้อนแรงเกินต้านค่ะ โดยแฮชแท็กที่มีชื่อว่ารูปร่างลิซ่าก็ขึ้นคำค้นอันดับหนึ่งใน weibo ค่ะ โดยมียอดผู้เข้าชมสูงถึง สี่ ล้านครั้งเลยทีเดียว ซึ่งคอมเมนต์ของชาวเน็ตต่างก็อวยรูปร่างของลิซ่าหนักมากค่ะ โดยบอกว่าเธอผอมเพรียว แต่ในขณะเดียวกันก็แฝงไปด้วยความเซ็กซี่ เย้ายวน โดยเฉพาะเวลาที่ลิซ่าเนี่ยอยู่บนเวทีที่รูปร่างของเธอจะเปล่งประกายและสะกดทุกสายตาสวยงามมากจนน่าอิจฉามากๆค่ะ